สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม LINE RANGERS Konggang channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ พาไปลองตีตัวใหม่นะครับ เพื่อดูว่ามันเทพหรือไม่เทพนะครับ ในโหมด pvp นะครับ เนี่ยคนนี้พอดีเลยนะครับ มีเจ้าเดนิสนะครับรถขนมะนาวพอดีนะครับ โอ้โห ติดเกียร์อย่างหนักนะครับ ดู skill ฟุกแดนซ์ของมันนะครับ สร้างเกราะป้องกันพื้นที่4วินะครับ เพิ่มพลังป้องกันกายนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในพรรคพวกด้วยนะในการโจมตีนะครับ อันนี้ skill แรกของมันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็แก้แค้นมันเลยนะ เพลงที่เปิดก็เป็นเพลงฟรีนะครับ ที่เอามาใส่เข้าไปนะครับ ที่ฝังสับเข้าไปในวิดีโอนะครับ ก็เป็นเพลงฟรีนะครับ ที่มีใน YouTube นะครับ เพื่อนๆที่ทำ Channel ก็ลองหาเอาไปใช้ได้นะครับ จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ ของแต่ละค่ายเพลงนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องเกมดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ยังใช้เจ้าประโยชน์หลักๆ ก็คือเป็นบราวโพไซดอนนะครับ แล้วก็บราวไวท์ไทเกอร์นะครับ โอ้คู่ต่อสู้เรามีชาวด้วยนะ เนี่ยครับ skill ของเจ้าเดนิสนะครับ มันก็จะเป็น เนี่ยครับเหมือนมะนาวมีปีกนะครับ เป็น buff นะครับที่ว่าสร้างเกราะป้องกันนะครับ 4 วินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายนะครับ แล้วเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีกด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดทีเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ โอ้โห ดบมี skill ของเงือกมาทับมันอีกเหรอ สุดยอดอะสู้ครับ ก็พยายามออก item ให้ช้ากว่า bot สักนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ โดนลูดแล้วนะครับ โอ้โห จังหวะเราดีครับบราวไวท์ไทเกอร์เราออก skill นะครับ ลูดตายหมดเลยนะครับ ก็ดูนะครับว่าควรปั้นหรือไม่ควรปั้นนะครับสำหรับคนที่มีตัวใหม่นะครับ แต่ก็ระวังเพื่อนจะหมั่นไส้นะครับแล้วก็จะมาไล่ตีเรานะครับ แต่ถ้าทีมเราเทพพอนะครับ เราก็อาจจะป้องกันได้นะครับ แต่อันนี้นะครับผมเก็บสแปร์ไปแล้วนะครับ ชนะไปนะครับอ้าวก็ไปสู้ต่อนะครับ อันนี้อ้าวมีอีกแล้วโอ้โหมีกันหมดเลย มีกันเยอะนะเนี่ยต่างชาติเจ้าเดนิสรถขนมะนาวเนี่ยร่างอันต้าเลยนะครับ เอาตีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ในการทดลองไปตีคนที่มี Ranger ตัวใหม่นะครับ อยากสุ่มนะครับ อยากสุ่มเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวบี้ครบ เดี๋ยวสุ่มให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะเนี่ยครับ เนี่ยครับมาแล้ว มาแล้วนะครับยังไม่ออก skill นะครับสำหรับเดนิสนะครับเห็นมาแล้วครับมาแล้วครับ แต่มันก็ยืนใกล้ๆกับกองหน้าเลยนะครับเนี่ยครับโดน skill ของไวท์ไทเกอร์นะครับเรียบร้อยครับกระเด็นด้วยแต่ยังไม่ตายนะครับโอ้โหเลือดเยอะเลยเนี่ยเอ้ยเรียบร้อย ไม่ตายนะครับโอ้สองรอบแล้วเมื่อกี้เนี่ยโดน skill โอ้โห โดน skill ไวท์ไทเกอร์นะครับ3ครั้งนะครับเมื่อกี้ไม่ตายเหรอ แสดงว่าเลือดน่าจะเยอะพอสมควรนะครับของคนนี้ โอ้มีแบบชาวอีกเหรอเนี่ย เอาพัดเราอีก จังหวะนี้ โอ้โห หัวร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหลงน้ำแข็งอีกนะครับ สู้ยากนะครับ ผมก็ยังใช้เจ้าบราวนัก ตกปลาอยู่นะ ที่เป็นถือเบ็ดมานะครับเพราะว่าผมไม่มี ชาวนะครับที่จะมาแบบเพิ่มพลังชีวิตให้กับกองหน้านะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องเอามันมาใช้นะครับบ่าวขั้วโลกเหนือมั้ง แต่ว่ามันก็สู้ชาวไม่ได้นะครับใครมีชาวก็ใช้ชาวนะดีกว่านะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนแล้วครับเนี่ยแหละครับความเทพของเดนนิสนะครับออก skill บ่อยมากนะครับ เป็นไงครับเรียบร้อยครับกองหลังผมไม่มีเลยครับมีบราวโพไซดอนมีแซนลี่เดบิโลดอนนะครับกระทืบเราเลยนะครับ ฆ่าแต่เขานะครับ โดนเลยครับโดนเอาคืนแล้วครับ เรียบร้อยครับแบบนี้แพ้ครับ สุดยอดครับ ผมว่าดีนะครับเดนิสนะครับ ถ้าดูตามนี้นะครับอ่ะ-11นะครับไม่เท่าไหร่ครับอ่ะเราหาต่อนะครับ ก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะนะครับประปนกันไปนะครับสำหรับการเล่นโหมด pvp นะครับ ก็เป็นโหมดที่มันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะสนุกนะครับลองจาก Raid Guild นะครับ ถ้าให้คะแนนความสนุกของเกมนี้นะครับก็มี Raid Guild นะครับแล้วก็มา เป็นโหมด pvp นะครับต่อไปก็เป็นการตามล่าจับกบนะครับอันนี้ก็สนุกเช่นเดียวกันนะครับมันก็ได้ลุ้นดีนะครับ อ่ะคราวนี้ต้องหมุนหาคู่ต่อสู้ที่มีตัวใหม่แล้ว มีเดนิสธรรมดาอันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่มีนะครับไม่ตีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้นี่โอ้โหคะแนน 6,001 นะครับ มีมุนตัวใหม่ด้วย อ่ะสู้เลยนะครับผมว่า ไปนะครับ จัดครับโอ้โห ลงน้ำแข็งเลยเหรอเนี่ย โหนี่เราเอานักดำน้ำอามาเลยนะจะช่วยทีมได้หรือเปล่านะ ต้าน skill ไอ้มุนอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ยังช็อตน้ำแข็งกันอยู่นะ สำหรับใครที่ดูคลิปการเล่น pvp ของผมที่ผ่านมานะครับก็จะสอดแทรกเทคนิคเข้าไปเล็กน้อยนะครับแต่บางทีก็ไม่ชนะนะครับ อย่างเมื่อกี้ก็แพ้ไปนะครับอันนี้ก็ดูท่าแล้ว ดูท่าแล้ว แบบนี้อาจจะรอดยากนะครับผมนะครับไม่ใช่คู่ต่อสู้นะครับ ดีครับ ดูดิครับ มากันครับก็ใช้กันเยอะนะครับสำหรับแซลลี่เดบิลูดอนนะครับกับบราวโพไซดอนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวชนที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้คะแนนนะครับ ก็มีบราวโพไซดอนนะครับที่ว่า มันเคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับก็สูสีกันนะครับผมว่าเท่าๆกันเลยแหละบราวโพไซดอนกับแซลลี่เดบิลูดอนนะครับ โอ้โหเนี่ยครับ skill ตัวเจ้ามุนนิหว่านะครับที่มีหัวลูกศรสีเหลืองๆขึ้นนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับแพ้2ครั้งซ้อนนะครับ <laughs> เงือบครับ2ครั้งเลยนะครับเอา เข้าไปนะครับความเทพของตัวใหม่นะครับ เรียบร้อยครับโอ้โหแพ้ไป2ครั้งนะครับก็เหลืออีก2ครั้งนะครับอ่ะ สู้ต่อนะครับ เจอไหม ต้องเจอนะครับคนที่มีตัวใหม่นะครับ นี่ไงครับเจอแล้วนะครับ 6,056 ด้วยนะครับก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตตีแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากลองตีตัวใหม่นะครับ ไปละ ปล่อยเบลล่าไปก่อนเลยนะ ตามด้วยชูนะครับแล้วก็ปล่อยเจ้าบราโพซิดอนนะครับโอ้นี่เหมือนจะได้เปรียบนะครับถ้าเกิดว่า เราปล่อยไวนะครับมันจะมาชนไว้ที่ข้างหน้าเลยนะครับพอวิ่งมาแล้วเบลล่าเราติด item อมตะด้วยนะครับไม่ใช่ดิติด skill ที่เป็นโล่อมตะของมันนะครับ เนี่ยครับคู่ต่อสู้โดนบีบให้อยู่ที่หน้าฐานแบบนี้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่อนแอนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าบราวไวท์ไทเกอร์ออก skill ไปนะครับก็ตายยกแผงครับ เนี่ยครับ โอ้มาลิโดน กวนจำเบ้าเลยครับมาลิเอา สู้เขานะครับสู้เขา เอาโหพัดเลย ก็รอจังหวะอีกนิดนึงนะครับเราก็พัดไปเลยนะครับอย่าให้ไวท์ไทเกอร์คู่ต่อสู้ออก skill นะครับงั้นเราตายเรียบครับเนี่ย หลังจากที่เราหลุดมาได้ให้ปล่อยตัววิ่งไวๆอย่างเบลล่ามาเลยนะครับหรือว่าสกอตนะครับ นั่นไงนั่นไง โอ้หลงน้ำแข็งนี่ครับจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเกือบแล้วนะ โอ้ถ้าเกิดว่ามันปล่อย skill ของไวท์ไทเกอร์ออกมาเมื่อกี้นี้ตายเรียบเลยเนี่ย อ่ะ เพลงก็เพราะนะครับก็ฟังเพลงไปด้วยแล้วกันนะครับฟังผมพากไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับโดนแล้วครับ แบบนี้เราได้เปรียบมากๆเลยนะ มันไม่มีตัวออกมาแล้วนะครับโดนลูดหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ โอ้โหบวกมา22นะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ก็มาแก้แค้นคืนได้นะครับ คลิปนี้ต้องขออภัยนะครับ ต่อนะครับ ไม่มีตัวใหม่นะครับก็รีไปเรื่อยๆนะครับกว่าจะเจอตัวใหม่นะครับ นี่ตัวธรรมดานะครับก็ไม่ตีนะครับก็ตีที่เป็นร่างอันต้าเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็ร่างธรรมดานะครับไม่ตีนะครับ ไปต่อนะครับ โอ้ยร่างธรรมดานะครับไม่ตีครับ โอ้หายากเหมือนกันนะเนี่ย หมดเงินไปเยอะเนี่ยกว่าจะรีได้ อ่ะ มีไหมเนี่ย โอ้หายากนะเนี่ย โอ้โห รอบนี้หาคู่ต่อสู้ยากครับเอ้าเจอแล้วโอ้โหคะแนน 6,158 สูสีครับรอบนี้ ไม่สูสีดีคะแนนเยอะกว่าเรานะครับ โอ้โหผู้พิทักษ์เราเหลือโซน่าอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็เอาไปช่วยด้วยแล้วกันนะครับก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับ โอ้โห ตัวใหม่ออกมาเลยเหรอแต่ว่ามันไม่ปล่อยตัววิ่งมา ชนข้างหน้านะครับ ค่อนข้างได้เปรียบพอสมควรนะครับเพราะว่า มาชิดป้อมมันได้นะครับ 6,000 เลยเหรอแต้ม ถ้าชนะได้นี่น่าจะบวกมาเยอะนะเนี่ยอะ มาลงมาลีอะไรก็ปล่อยมั่วไปแล้วกันนะครับ บาวขั้วโลกเหนือ <laughs> ถือคันเบ็ดก็มันก็ออก skill บ่อยนะ แต่มันก็ตายง่ายนะครับถามว่ามันมีประโยชน์ไหมนะครับ ไม่รู้ครับใช้มานานแล้วนะครับก็ อัดคลิปไหนลงก็มีตลอดเลยนะครับตัวเนี่ยครับถือคันเบ็ดตกปลาวิ่งตามหลังบาวโพไซดอนมานะ โห นะครับเรียบร้อยครับ ได้เปรียบอย่างมากเลยนะเนี่ย พัดจังหวะสุดท้ายแล้วมันมาอัดอยู่ที่ป้อมนะครับนี่ไงบาวไวท์ไทเกอร์ลูดเอานะครับ แต่ว่าเจ้าชาวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สร้างปัญหาให้กับ ผมเยอะเหมือนกันนะครับมันบับมันออกบ่อยนะครับและทีมอึดมากเลยถ้ามีชาวบับเนี่ย อ่ะ โอ้โหสะเทือนจ้าจอเลยไปเจ้าแซนลี่เดบิโลดอนกระทืบเท้าใส่นะครับ อ่ะ เจอเพลงพอละโอเค โอ้เรียบร้อยครับ ชนะได้ครับ พิชิต 6,000 ได้ สุดยอดครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ บวก24โอ้โห แจ๋วเลยทีเดียวนะครับ ดูครับ บวกมา ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะพอได้ครับ อ่ะก็มาดูตัวใหม่นะครับสำหรับตัว moon ซูเปอร์ฮีโร่นะครับอันนี้ skill วิถียิงแห่งผู้กล้านะครับก็จะมีพลังโจมตีคูณ 150% นะครับลดความเร็วในการโจมตี 50% ด้วยนะครับอันนี้ skill ลำแสงแห่งการอวยพรนะครับ อันนี้โอ้เพิ่มพลังโจมตีให้แก่พรรคพวก 200% ถือว่าน่าสนใจนะครับเพิ่มทักษะการหลบหลีกด้วยนะครับอันนี้ skill วิถียิงแห่งผู้กล้านะครับ เมื่อกี้มันบอกว่าลดความเร็วของศัตรูเฮ้ย โอ้โหลดความเร็วคู่ต่อสู้ด้วยเหรอ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดทีเดียวนะครับสำหรับตัวใหม่นะครับตัวมุนนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเดนิสอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับตัวเดนิสนะครับตัวนี้นะครับ ที่เราแพ้มานะครับเนี่ยครับ โอ้โห อันนี้ครับ skill ฟุกแดนนะครับที่มันสร้างเกราะป้องกัน4วินาทีนะครับเพิ่มพลังป้องกันกายให้พรรคพวกบวกมา 20,000 นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 50% โอ้โหชอบตรงเกราะป้องกันมาก มากที่สุดนะครับสำหรับ ใน detail 3 อันของมันนะครับอันนี้ skill แรกฟุกอะไรเนี่ยฟุตเตสติวัลนะครับอันนี้ก็ โอ้หยุดการเคลื่อนไหว12วิเหรอ โอ้ ใช้ได้นะครับ โดยส่วนตัวชอบเดนนิสนะครับถ้าเกิดว่า สนใจให้ปั้นอ้าวนั่นไงครับเรียบร้อยครับโดนพี่แก้แค้นคืนแล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ